ซึ่งพูดเลยว่าเธอคนนี้เป็นอายุน้อยร้อยล้านของจริงและอาจจะเป็นหลายร้อยล้าน
ตื่นเต้นกับการอยู่กับไอก็คือแบบอยากเห็นเหมือนกันว่าวันวันไอทำอะไรวะฉันอยากจะเอาสิ่งที่อยู่ในนี้นั้นแบบผลิตออกมาเป็นหนึ่งสิ่งแล้วก็มอบให้กับทุกคน
พระนอน8 โมงบ้า
จริงๆชอบใช้ชีวิตมากกว่าการนอนเอาจริงต้องไปหาหมอ
ต้องตั้งสติกินข้าวตอนไหนหรอ
ยาวๆๆมา
ตอนนี้เที่ยงครึ่ง
ก็ยาวๆๆไปเพราะว่าอะไรรู้ปะมีเหตุผลการกินข้าวทำให้ง่วง ตอนนี้ยังไม่รู้จักยังไม่เจอหน้าแต่รักแล้ว
ไปตายแล้วเกิดเป็นลูกมา อะไรนะ จะไปตายแล้ว ตามติดชีวิตอูนอายุน้อยร้อยล้าน Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซพาดี้นะคะวันนี้เรามาเจอกันคลิปตามติดชีวิตของอูนนะคะเจ้าของแบรนด์ Diamond grains
ซึ่งพูดเลยว่าเธอคนนี้เป็นอายุน้อยร้อยล้านของจริงซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่ร้อยล้านด้วยอาจจะเป็นหลายร้อยล้าน
ซึ่งทางเราก็ขออวดอ้างเลยค่ะว่าเราเป็นเพื่อนกับอูนคือเรียนมาด้วยกันนะคะที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาจริงๆแล้วตอนเรียนอ่ะไม่เคยคุยกันเลย
เคยคุยกันแค่แบบว่าหนึ่งครั้งมั้งเป็นตอนที่ถ่ายแบบด้วยกันซึ่งเป็นการถ่ายแบบที่คุณโต้ถ่าย
ไอ้อะรู้สึกว่าอูนเก่งมากอยากจะมาตามติดชีวิตอูนสักหนึ่งวันซิว่าวันวันหนึ่งของอูนอ่ะมันทำอะไรเยอะแยะแค่ไหนกันบ้างเดี๋ยววันนี้ก็ไปติดตามดูกันเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะไออยู่ที่คอนโดหรูใจกลางกรุง
ไม่รู้ว่าที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของอูนแต่ว่าอูนมีบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวเราไปถามกันเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เธอฉันดูเป็นคนที่แบบเป็นแม่หมออะไรอย่างงี้ปะ
เฮ้ยจริงด้วยคือเมื่อวานนี้อูนทักมาบอกว่าไอมูเตลูหรือเปล่า
ใส่เสื้อสีมงคลไปไหว้พระแบบไอ้ไข่เออเดี๋ยวพอทำแต่ว่าก็ไม่ได้เชื่ออะไรค่ะ
แต่ว่าวันนี้ก็คือใส่ชุดสีแดงมาเพราะว่าวันนี้เป็นวันอังคารแล้วก็ห้ามใส่สีเหลืองกับสีขาว
อ้าวจริงเหรอ
ที่นี่คือที่อยู่อาศัย
ที่นี่คือบ้านค่ะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไอไปออฟฟิศด้วยเพราะไอบอกว่าอยากได้หนึ่งวันของเราใช่ไหม
ใช่อยากได้หนึ่งวันปกติของอูนเลย
แต่คือเหมือน
แต่ละวันอ่ะมันจะไม่เหมือนกันเว้ยก็เลยไม่รู้ว่าจะแบบทำยังไงให้ไอรู้สึกว่ามันคือหนึ่งวันของเราโดยที่ไม่รู้สึกว่ามันแบบ <laughs> คือแม่งชีวิตมันไม่ใช่แบบจะพาวางแผนได้
บิดมือเข้าใจว่าคือแต่ละวันมันไม่เหมือนกัน
แต่คือสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นกับการอยู่กับไอก็คือแบบอยากเห็นเหมือนกันว่าวันวันไอทำอะไรวะ
วันนี้อูนจะไม่เห็นเราทำอะไรเลยนอกจากคุยกับกล้องแล้วก็ถามเรื่องอูนไป
เพราะนี่ก็คืองานของเธอ
ใช่วันนี้คือการตามติดชีวิตอูนเมื่อกี้แนะนำไปแล้วคือเป็นแบบอายุน้อยร้อยล้านซึ่งอาจจะไม่ใช่น่าจะเป็นหลายร้อยล้านซึ่งไม่รู้ว่าเป็นพันล้านไปหรือยัง
ยังใจเย็นๆก่อน
ซึ่งสิ่งที่พยายามจะทำก็คือพยายามจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามันแบบมันไม่ได้ว่างอะในความไม่ได้ว่างนั้นอะอยากให้เห็นความสนุกของมันด้วยเพราะว่าไม่อยากให้คนรู้สึกว่าการทำงานมันเป็นอะไรที่แบบโหดร้ายหรือน่าเบื่ออะไรเงี้ย ก็เคยมีคนบอกว่าถ้าลำบากเราได้เงินก็ไม่ควรจะบ่นซึ่งนี่ก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันอันดับแรกอะเดี๋ยวเราพาไอซ์เดินบ้านก่อนไหมเดินบ้านก่อนดีกว่าเนาะเดินบ้านก่อนฉันควรจะใส่แว่นไหมถ้าฉันเดินสะดุดก็คือ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น ขอเล่าก่อนว่าตอนนี้อุ่นมีธุรกิจอะไรบ้างมากมาย
อ๋อ ตอนนี้ทำ Diamond Grain นะคะทำ Moleculogy ทำผักฉ่ำความหอม Aura Potion ค่ะซึ่งมี4แบรนด์ในมือนะคะแต่ว่าทุกๆแบรนด์ก็จะอยู่ภายใต้ Diamond Grain นั่นแหละว่าที่ทำเพราะว่า
ฉันอยากจะเอาสิ่งที่อยู่ในนี้นั้นแบบผลิตออกมาเป็นหนึ่งสิ่งแล้วก็มอบให้กับทุกคน
ประเด็นคือเป็นลูกค้าครบทุกร้านนะ
เลอโอเค
เริ่มจากทัวร์บ้านก่อนตื่นเต้นอ่ะ
ไปทัวร์บ้านกันก่อนนะคะ Break the Ice
เคยมีใครได้มาทัวร์หรือยังเราเป็นรายการแรกเหรอ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะไอน่าจะคนแรกมั้ง
ที่แบบเอากล้องเข้ามาถ่ายอะไรเงี้ย
หุยเดี๋ยวตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็นี่ในส่วนของความสวยเก๋ตรงนี้ก็คืออันนี้เป็นห้องครัวเหรอคะ
ก่อนแล้วไล่ลง ไอเข้ามาจากชั้นที่16ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ค่ะชั้น46
ก็
ก็คืออันนี้ก็เป็นประตูเดินเข้ามาปั๊บปั๊บ
ป๊าบ
ก็เป็นอันนี้
อันนี้เป็นที่ถอดรองเท้าเหรอ
ใช่แต่ว่ามีโต๊ะนี้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดินเข้ามาก็จะเป็นชั้นกลางก่อนนะคะซึ่งจริงๆอันนี้เป็นคอนโด
เออเป็นคอนโด
แต่จะสังเกตว่าเข้ามาจะรู้สึกมีความเป็นบ้านๆหน่อย
แต่จริงๆมันคือชั้น46อ่ะ
เราจะเป็น45 46 47ซึ่งเราทุบติดกัน3ชั้นไง
ทุบติดกันสามชั้นไง
สวัสดีค่ะพี่แพ็คสามีสวัสดีค่ะ
ซึ่งแบบเหมือนพี่โต้ทุกอย่างเว้ย
แต่ถ้าเหมือนพี่โต้คือถ้าเกิดมีกล้องถ่ายเขาด่าเลยนะ
โต้อาจจะเป็นสายขาวเนอะว่า เขาจะเป็นแบบผู้ชายที่เหมือนพี่โต้แต่แค่เป็นผู้ชายที่เหมือนแต่เสื้อขาว อย่างนี้อย่างนี้12ตัวอย่างนี้
ของพี่โต้ก็คือเป็นเสื้อดำอย่างนี้เหมือนกัน
แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคือแบบมันเป็นหลายแบรนด์เว้ยมันเป็นแบบ
ใช่ และแต่ละตัวเขาอ้างว่าไม่เหมือนกัน
เป็นเตาผิงนะคะเราทำมาเป็นแบบฮวงจุ้ยใช่ไหมก็คือไม่มูนะ
แต่ก็คือฮวงจุ้ยเรียบร้อยหมดแล้วทั้งบ้าน
ซินแสบอกว่าอะไรแบบว่าซินแสบอกว่าให้ทำมุมเนี้ยเป็นมุมเกิด
ว่า
นี่คือมุมเกิด
แล้วก็เกิดแล้วก็เป็นวัยรุ่น แล้วก็แบบเป็นวัยทำงานแล้วก็จะเป็นมุมแก่
แล้วก็ตุยเว้ยพอเผา นั่นคือสาเหตุของเตาผิงงงวะเฮ้ยเราต้องเกิดแก่เจ็บตายกันในบ้านแล้วว่าจริงๆ ไม่มูแต่พระพิฆเนศสององค์ไปเลย
อืม สวัสดีค่ะ
นี่คือห้องนอนที่เสร็จไปแล้ว2รอบแล้วก็กลับมาไม่เสร็จอีกแล้วหนึ่งรอบ
เออมันอยู่ยังไม่เสร็จจริงๆเฮ้ยเราเป็นที่แรกก่อนค่ะในโลกจริงๆอะเพราะว่าคือมัน
แต่ก็คือถ้าเกิดว่าเข้ามาก็จะพบกับ เซ็นทรัลเวิลด์เลยค่ะ
อ๋อนี่คือเซ็นทรัลเวิลด์เหรอ
ส่วนอันนี้คือ ยังไงดี
อ๋อนี่คือห้องเก็บของ
ไม่ใช่จริงๆคือห้องเต้นแต่ว่ายังไม่ได้เอาของมาเลย
ทีนี้พอมาทำ Aura Potion นะคะก็เราก็ทำตรงเนี้ยให้เป็นเหมือนห้อง RD เราเลย
อ๋อเลิศมาก
สุดสีชมพูจะดี
อุ๊ยพี่ไอซ์เรามีมุมตอแหลหนึ่ง
ตอนไหนนึง แบบรู้สึกว่าอยากหลีกหนีจากโลกภายนอกก็มานั่งที่ห้องใต้บันได
ไม่ คือคนแบบเราอะเราชื่อว่าไอก็เป็นเว้ยจะมีมุมแบบเนี้ยถามไม่ได้ใช้ปะ
ไม่ได้ใช้
คือปกติเราอะตื่นถามเลยค่ะปกติเรานอนกี่โมง
นอน8 โมงค่ะฮะนอน8 โมงบ้า
จริงๆ ก็คือชอบทำงานกลางคืน ชอบใช้ชีวิตมากกว่าการนอน รู้สึกว่าหนึ่งคือนอนอะเสียเวลา แต่จริงๆมันไม่ถูกต้องนะทุกคน
นอน8 โมงแล้วตื่นกี่โมง
ถ้าไม่มีงานตอนเช้าก็11เที่ยงอะไรเงี้ยได้
3 ถึง 5 ชั่วโมงเงี้ยเหรอ
เออแต่ถ้าเกิดว่าแบบวันอาทิตย์บางทีก็คือไปถึงบ่ายสองก็มีนะ
ไม่เข้าใจ
ทำไมถึงไม่เข้าใจ
เพราะว่าเราเป็นคนทำงานเยอะแล้วความสุขในชีวิตคือการนอน8 ชั่วโมงเป็นต้นไปนอนก็นอนไม่ได้
จริงเหรออย่างวันนี้คือนอน
จริง ตี 1ตื่น8:45
เอ้ยก็ได้อยู่
ก็ได้8 ชั่วโมง
แล้วรู้สึกแข็งแรงปะ
แข็งแรงมาก healthy
ฉันก็รู้สึกแข็งแรงมาก
สามารถทำทุกอย่างได้แต่ว่ามันนอน3 ชั่วโมง
ใช่
นอน 8 โมงตื่นเที่ยงประหลาดมาก
แต่ว่า
เอาจริงต้องไปหาหมอ
อูน ต้องตั้งสติ
พยายามแล้วคือพยายามแบบสมมติไปนอนใช่ปะเรารู้สึกแบบคำนวณเวลาแล้วว่าแบบ1 ชั่วโมงที่นอนอะ
พี่แพ็คคือตื่นก่อนเราแล้วนางก็จะมาปลุกเราในเวลาที่เราต้องแบบดีดตัวขึ้นทำงานซึ่งเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าวันนั้นต้องทำอะไร
เป็นคนใช้ชีวิตแบบอยู่กับปัจจุบัน
ถามว่าทำไมทำอย่างนั้นเพราะว่างานมันเยอะมากทุกคนการที่งานเยอะมากแล้วเรารู้เยอะอะมันกังวลเข้าใจปะ
แต่อูนนอนแค่3
แต่
ชั่วโมง
และเป็นเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นมาบนท้องฟ้าแล้วด้วยดิฉัน
บอกเดี๋ยวผัวได้ยิน
ผัวคือต่อต้านเรื่องนี้ใช่ไหม
ต่อต้านมาก
ต่อต้านเหมือนกัน มีคำถามค่ะว่า
ว่า
กินข้าวตอนไหนหรอ
เอาเรื่องจริงคือเราตื่นมาเราดื่มน้ำ celery อันนี้ไม่ได้ตอแหลนะก็คือสิ่งที่ขายก็คือกินแล้วก็เว้น1ชั่วโมงกิน Diamond Grain แล้วก็กินโมเลกุลจีอันนี้คือเรื่องจริงทั้งหมดเสร็จปุ๊บ
ยาวยาวยาวมา
ตอนนี้เที่ยงครึ่ง
ก็ยาวยาวยาวไปเพราะว่าอะไรรู้ปะมีเหตุผลการกินข้าวทำให้ง่วง
คุณก็เลยไม่กินข้าวอย่างเงี้ยหรอ
กลางวันไงไม่ชอบความรู้สึกหลังการกินแล้วง่วงแค่นั้นเลยแล้วก็ตอนเย็นก็คือสามารถกินบุฟเฟ่ต์ได้เลยเพราะว่ามันงานจบแล้วไง
1นอน3 ชั่วโมง2ไม่กินข้าว
เป็นตัวอย่างแต่คือฉันมีให้เธอเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยอยากจริง แต่ว่าเอาจริงนะ
เพราะว่า
จริงๆเป็นคนที่เห็นแกกินมากคือชีวิตมีความสุขคือกับการกิน
รู้
บอกตรงตอนนี้คืออยากรู้มากว่าจะได้กินอาหารอะไรตื่นเต้นมาก
และตอนนี้นะคะเรากำลังจะออกเดินทางไปสู่โรงงานเหรอออฟฟิศเหรอโรงงานกับออฟฟิศคือที่เดียวกัน
ใช่แล้ว
ไออิ่มแล้วแวะถามได้จะถามว่า Diamond Grain นี่มีมากี่ปีแล้วนะ
สวัสดีค่ะไอ
6-7 ปีแต่คำถามก็คือจะถามว่าทำไมถึงทำ
กับบริษัทก็ 8 9
เพิ่ม
ก็คือเหมือนกับผักฉ่ำกับโมเลกุลแล้วก็ออโรราเนี่ยโมเลกุลทำเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ตลาดต้องการแล้วผลิตภัณฑ์เก่าเราตอบโจทย์ไม่ได้
ก็คือเรื่องผิวแล้วก็เรื่องสมองแล้วก็เรื่องความเหนื่อยล้าแล้วก็เรื่องความเครียดกราโนล่ามันช่วยไม่ได้อะ
กราโนล่าช่วยผิวใสไม่ได้
ใช่ก็ช่วยให้ลดความเครียดก็ยาก
<laughs> กราโนล่าลดความเครียดไม่ได้
ใช่
ถึงโรงงาน Diamond Grains แล้วค่ะหุยยิ่งใหญ่อลังการมาก
ถึงแล้ว
นี่พื้นที่กี่เอเคอร์อะ
อันนี้เหรอ8 ไร่ประมาณ 8 ไร่ค่ะ
8 ไร่คนกี่คน
ประมาณ150
ค่ะ
ประเด็นคือได้กลิ่นหอมอ่ะ
อุ๊ยใช่ตอนนี้อบ อันนี้น่าจะรส original ค่ะ
หอมมากเลยอ่ะ
สวัสดีผู้บริหารสูงสุดของ Diamond Grains นะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ไอพาดี้บล็อกเกอร์แห่งประเทศไทย
การประชุมที่สำคัญที่สุดคือต้องเป็นการรีดความเห็นออกจากทุกคน ไม่ใช่เป็นการสั่งงานนึกออกปะ
เหมือนอูนอะแบบปล่อยให้ทุกคนเขาทำหน้าที่ของตัวเองแบบแล้วอูนแค่มารับรู้ว่าคือเขาทำอะไรกัน
ทำใจปล่อยได้ไง คือเรารู้สึกว่าตอนนี้เราแบบอยากทำทุกอย่างเองแบบไม่ปล่อยอะไรเลยดูทุกอย่างเลยแล้วเด็กมันแบบ
มันก็ไม่ปล่อย
ปล่อยไม่ได้ว่ามันเหมือนแบบ
คือไอซ์ปล่อยไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าสุดท้ายแล้วไอซ์เป็นผู้บริหารเป็นคนรับผิดชอบแบรนด์ใช่ไหมคะความสำคัญที่เราให้กับน้องๆเด็กๆอ่ะก็คือสำคัญพอๆกับแบรนด์ ไอซ์มีหน้าที่แค่มอบหมายงาน
เอาไม่ใช่ว่าปล่อย เราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องแบบตอนนี้แหละที่เราต้องแบบเพิ่มมาอีก3 คนแล้วนะเว้ยแบบ
อ๋อ อูรู้สึกว่าเราจะจ้างคนได้ก็ต่อเมื่อสิ่งที่เราต้องการให้เขาทำมันชัดเจน ดึงคนเข้ามา แล้วหาให้เจอว่าเขาว่าถนัดอะไร ทุกคนเกิดมาด้วยความสามารถบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ว่าเรามีใช้คำนี้คือเราว่าผู้บริหารที่ดีต้องหาให้เจอ ซึ่งพี่ไอก็น่าจะแบบพยายามจะค้นคว้าถ้าเกิดว่าใครทำงานกับไอก็น่าจะได้รับโอกาสนะเพราะคุณมองว่าไอก็เป็นคนที่ค่อนข้าง open กับการทำงานของคนเหมือนกันอะไรเงี้ย สู้ๆนะคะทุกคน
พี่ sequence การมอบของเหรออุ้ยอุ้ย
จ้ะ อันนี้คือออโรรา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจริงๆอันนี้กินอยู่แล้วได้นะ
โอ้ยเลิศค่ะ
อุ้ยอันนี้อยากลองมากเลยค่ะ
อันนี้คือน้องออโรรานะคะ
เราต้องกินเลยตอนนี้และรีวิวเลย คือมันคือเป็นน้ำสมุนไพร
เป็นน้ำสมุนไพรผสมกับสารสกัดเข้มข้น
ตาดา นี่คือแบรนด์ใหม่ล่าสุดและของใหม่ล่าสุดนะคะ Aurora Potion Glowing Fruit Fairy อันนี้แบบมีวิตามินซี มีสูอีกหนึ่งอุ้ยมาทำงานกับเพื่อนเก่ง
ซึ่งเป็นนิจูที่มีสามีแล้ว
โทษนะคะขายออกทุกคนเลยค่ะ
อันนี้คือง่ายสุดแล้วนะ
เอ้ยไม่ยาก
ไม่ยาก
ไม่ยาก ไม่ยาก แต่มันไม่ได้เป็นน้ำที่กินแล้วแบบว้าวอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ได้ทำมาให้อร่อยนะ
คือมันดีที่แบบว่าสรรพคุณใช่ไหมเพราะมันเป็นสมุนไพร
แล้วกินทุกวันได้ไหม
ได้ อันนี้คือกินได้แบบติดกัน3วันได้เลย
แล้ววันที่สี่อ่ะ
วันที่4ก็สวิชไปเป็นอีกสูตรหนึ่งเพื่อให้ร่างกายได้แบบ learning
แต่ว่าถ้าเกิดอยากกินทุกวันก็ต้องเป็น
มาเลยตัวจี้ค่ะ
โรจิ
I คือทุกคนอูนอ่ะไม่เคยคิดว่าจะเห็นไอในภาพนักธุรกิจอะไรเงี้ยแต่อูนอ่ะ appreciate ไออย่างหนึ่งที่ไอรู้สึกว่าแบบเหมือนก็อยากเรียนรู้ไม่ใช่ว่าสักแต่ทำอะไรเงี้ย
อยากเรียนรู้ ใช่อยากเรียนรู้มือใหม่หัดนักธุรกิจ
ก็อุดหนุนไอด้วยนะคะ
โตขึ้นจะเป็นแบบพี่อูน
เดี๋ยวใจเย็นก่อน
โตขึ้นจะเอาให้ได้แบบนี้
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคนรักครัวกันต่อก็คืออาติ๊กจะทำกับข้าวมังสวิรัตินะคะแล้วก็ถ่ายเป็นเหมือนแบบสูตรเมนูให้ลูกค้าบางคนเขารักสุขภาพและอยากทำอาหารที่บ้านอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อคือเหมือนเป็นถ่ายรายการทำอาหารนี้เหรอ
ใช่จริงๆคือหาเรื่องกินข้าวกับติ๊กแหละแต่ว่าก็แบบถ้าไม่ใช่งานก็เดี๋ยวจะไม่มีวินัยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอางานมาครอบตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
มังสวิรัตินี่แปลว่าอะไรอ่ะ
มังสวิรัติก็คือไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะหมายถึงว่า
น้ำปลาก็ไม่ได้เพราะถ้าน้ำปลาก็คือการหมักปลาลงไปเข้าไปใช่ป่ะแต่ละไข่อะได้เพราะว่าไข่ไม่ใช่เนื้อสัตว์มังคือเนื้อหนังมังสาไง
อืม เออแต่ว่าไข่ อ๋อแต่ว่าไม่ อ๋อแล้วเจ
เจก็คือ no nothing ห้ามน้ำผึ้งห้ามไข่ห้ามนม
ก็คือมันคือไม่มีเนื้อสัตว์
ผลิตภัณฑ์เจคือห้ามผลิตภัณฑ์จากสัตว์
แล้วอูนอยากมีลูกไหมหรอ
อยากมีแต่ว่า
เรื่องของเรื่องก็คืออูนอะเฉยๆหมายถึงว่าอูนและพี่แพ็คทั้งคู่เฉยๆกับการมีลูกและไม่มีลูก
เออ
แต่อูนแค่รู้สึกเหมือนกับพี่แพ็คอย่างหนึ่งที่แบบนั่งคุยกันแล้วแบบขนลุกแล้วรู้สึกว่าอ๋อคงต้องมีคือพี่แพ็คพูดว่า
ตอนนี้ยังไม่รู้จักยังไม่เจอหน้าแต่รักแล้ว
อ่า
เราก็รู้สึกเหมือนเขารออยู่แล้วก็เลยรู้สึก
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่
น่าจะอีกประมาณปี2 ปี
หนูไปตายแล้วเกิดเป็นลูกมา อะไรนะ จะไปตายแล้วก็ เสร็จสิ้นภารกิจ
เหมือนแบบนางงามอะ
นางงามบ๊ายบายทุกคนแล้ว plan คือยังไงต่อคะ
ก็กลับบ้านแล้วค่ะเสร็จแล้ว
แล้วก็คือเสร็จภารกิจวันนี้
ใช่
ชดาและนี่ก็คือเป็น1วันในชีวิตของอูนนะคะซึ่งก็บอกเลยว่า
เฮ้ยเขายุ่งเขาดูมีอะไรทำมากมายหลายอย่างมากบอกตามตรงว่านี่ไม่ค่อยใช่เหตุการณ์ปกติเท่าไหร่เพราะแบบไอก็ไม่ได้แบบไปตามติดชีวิตใครแบบเยอะแยะมากมายเนาะ
ยอมรับเลยว่านี่คือเป็นครั้งแรกๆเลยมั้งที่เป็นการแบบออกนอก comfort zone
เพราะว่าไอรู้สึกว่าไอมองอูนอะเป็นคนที่มีความเก่งมากเป็นนักธุรกิจที่เก่งมากคือเราเรียนรุ่นเดียวกันก็จริงอะแต่คืออูนแบบ shining star มากๆ
เขาประสบความสำเร็จในด้านการทำธุรกิจไอก็บอกเลยว่าไอเหมือนแบบว่าตั้งใจทำ Happy Sunday แต่มันก็คือเพิ่งเริ่มแล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเรา look up to อูนอะ
เอ้ยอยากจะทำให้ Happy Sunday แบรนด์ของเราเนี่ยมันแบบมันไปได้ใหญ่มันไปได้ไกลแบบนั้นบ้างซึ่งไอก็ยอมรับเลยค่ะว่าไออะคือไม่เก่งคือสิ่งที่ไอเก่งคือคุยกับกล้อง
อยากเก่งมากกว่านี้อีกก็เลยเอาตัวเองอะไปอยู่ในจุดที่แบบไปอยู่กับคนเก่งซึ่งวันนี้ก็รู้สึกว่าแบบได้เห็นอะไรหลายอย่างมากแล้วก็มีไฟในการทำงานมากๆมีความตั้งใจมากกับธุรกิจ Happy Sunday ที่แบบว่าก่อนหน้านี้ไอก็ตั้งใจทำมาประมาณ2ปีเนาะแต่ว่าแบบหลังจากนี้ไปรู้สึกว่าแบบอยากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจให้ไอแล้วก็รอชมผลงานแล้วกันว่าไอจะสร้างสรรค์แล้วก็ผลิตอะไรออกมาให้ทุกคนได้ลองใช้กันสำหรับธุรกิจอะมันคือแบบมือใหม่มากๆเลยแต่ก็นั่นแหละค่ะวันนี้ก็สรุปได้เลยว่า
หนึ่งวันของอูนเนี่ยก็คือยุ่งมาก
ดีใจมากที่อูนให้ไอไปตามติดชีวิตอูนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปประมาณนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ แล้วก็อยากให้ไอไปตามติดชีวิตใครก็ลองบอกกันมาได้
ไอเองอะก็มีคนที่แบบไออยากจะไปตามติดอยู่แล้วแต่ว่าเผื่อตรงกันอะไรเงี้ยลองคอมเมนต์บอกกันมาดูได้นะคะ วันนี้ก็
ไปกันแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย